นิทานลูกส้มขอนำเสนอ ยายมนคนบ้า ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีสองแม่ลูกชื่อว่ายายติ๋ม ลูกสาวชื่อว่าใบตอง ใบตองเธอกำลังเติบโตเป็นสาว มักมีความอยากรู้อยากเห็น ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรในหมู่บ้าน เธอก็มักจะไปสอดส่องอยู่ตลอด ครอบครัวของนางติ๋มประกอบอาชีพค้าขาย เกี่ยวกับดอกไม้บูชาพระ พรุ่งนี้วันพระจ้า มาอุดหนุนดอกไม้บูชาพระกันได้นะจ๊ะ ดอกบัวดอกดาวเรืองสวยๆ เชิญทางนี้เลยจ้า สวัสดีจ้าใบตอง วันนี้ฉันขอดอกบัวกับดอกดาวเรืองอย่างละ2คู่นะเพื่อน ได้เลยจ้าเพื่อนเกดคนสวย แกนี่นอกจากจะสวยแล้ว ยังธรรมะธรรมโมอีกนะ พรุ่งนี้จะไปวัดที่ไหนละจ๊ะ ก็ไปวัดที่บ้านเรานั่นแหละใบตอง พรุ่งนี้ไปด้วยกันไหม พรุ่งนี้ฉันไม่ว่างนะสิ ลูกค้าสั่งดอกบัวไว้เยอะเลย ฉันจะต้องไปเก็บดอกบัวแต่เช้า ช่วงนี้ดอกบัวออกไม่ทันเลยนะ ไม่รู้ว่าลูกค้าเอาไปใช้งานอะไร ขายดีมากๆเลยล่ะ ว้าว กิจการดีมากเลยนะ ธรรมดาละนะ ค้าขายเกี่ยวกับของบูชาพระ มีแต่เจริญรุ่งเรือง แกมาถูกทางแล้วล่ะ เออ ใบตอง แกได้ยินข่าวคนบ้าแถวแถวตลาดบ้างไหม เห็นว่าชอบเดินแถวตลาด ชี้หน้าด่าคนนู้นคนนี้ไปทั่ว อ้าว หนูเกด วันนี้มาคนเดียวเหรอจ๊ะ คุณแม่ไม่มาด้วยเหรอ เมื่อกี้ได้ยินหนูเกดพูดถึงเรื่องคนบ้าในตลาด ป้าก็เคยได้ยินมา แต่ยังไม่เคยได้เจอกับตัวสักที สวัสดีจ้า คุณป้าติ๋ม วันนี้คุณแม่ไม่ได้มาด้วยหรอกจ้า แม่ติดงานห่อข้าวต้มอยู่ที่บ้านนะจ้า ดีจังเลยนะ ธรรมะธรรมโมทั้งแม่ทั้งลูกเลย ป้าละอยากไปวัดบ้าง ไม่มีโอกาสได้ไปสักที ติดงานทำสวนกับใบตองสองคนนะ เรามีอยู่สองคนแม่ลูก ก็เลยทำไม่ทันนะ เมื่อกี้ที่หนูเกดพูดถึงคนบ้าในตลาดน่ะ สรุปแล้วคนบ้าคนนั้นชอบชี้หน้าทักท้วงว่าคนอื่นหรือ ใช่แล้วจ้า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้ยินว่า ยายคนนั้นแกชี้หน้าเจ้าของร้านขายยา เขาบอกว่าเจ้าของร้านขายยาน่ะ จะสูญเสียลูกชาย ส่วนเจ้าของร้านขายยาก็โกรธมากเลยนะจ๊ะ เลยเอาน้ำมาสาดใส่แก ผ่านไปไม่กี่วัน ลูกชายของเขาดันเสียซะอย่างนั้น แม่นอย่างกับตาเห็นเลยละจ้ะคุณป้า ขนาดนั้นเลยเหรอเกด น่ากลัวจังเลย แบบนี้ฉันต้องไปสืบแล้วล่ะ ว่ายายคนนั้นเป็นใครกันแน่ ไม่ต้องเลยนะใบตอง ถ้าแกไปเจอเขา แล้วเขาชี้หน้าทักท้วงแกเรื่องไม่ดีล่ะ มันน่ากลัวจริงๆเลยนะลูก นั่นแหละแม่ที่ทำให้ใบตองอยากรู้ ที่มาที่ไปของยายบ้าคนนั้น แม่ไม่ต้องห้ามใบตองเลยนะจ๊ะ แม่ก็รู้นี่ว่าแม่ห้ามใบตองไม่ได้ เออ ตามใจแกก็แล้วกัน บอกอะไรก็ไม่ฟัง หนูเกดช่วยป้าพูดหน่อยสิ ป้าก็รู้นี่จ๊ะ ว่าป้าห้ามอะไรใบตองไม่ได้ ให้ใบตองไปเจอกับตัวเถอะนะจ๊ะ แหม ต้องอย่างนี้สิเพื่อนรัก ยังไงวันนี้เกดขอตัวก่อนนะจ๊ะป้าติ๋ม ใบตอง เดี๋ยวต้องรีบกลับไปช่วยแม่ห่อข้าวต้มนะจ๊ะ จ้าหนู ฝากบอกแม่หนูด้วยนะจ๊ะ วันไหนป้าติ๋มว่าง จะไปทำบุญที่วัดด้วย จ้า เช้าวันรุ่งขึ้น วันนี้เป็นวันพระ ผู้คนในหมู่บ้านก็ต่างพากันไปทำบุญใส่บาตรกันตั้งแต่เช้าตรู่ เกดวันนี้ทำไมลูกไม่ชวนใบตองมาทำบุญด้วยกันละจ๊ะ วันนี้ใบตองไม่ว่างนะจ๊ะแม่ มีงานเก็บดอกบัวตั้งแต่เช้า ช่วงนี้ใบตองของงานล้นมือเลยจ้ะ ดีจังเลยนะ อาชีพทำดอกไม้ไว้บูชาพระ ขายดิบขายดีจริงๆเลย สักพัก มียายมนคนบ้า ได้เดินมาชนกับเกดจนเกดนั้นตกใจแทบช็อก อุ๊ย ยาย เป็นอะไรมากไหมจ๊ะ เจ็บตรงไหนไหมจ๊ะยาย ฉันต่างหากที่จะต้องถามหนู ฉันขอโทษด้วยนะจ๊ะ ที่เดินมาชนหนูเข้า นางหนูคนนี้หน้าตาสะสวย วาสนาดีนะเนี่ย เองนะต่อไปจะได้ผัวรวยเป็นมหาเศรษฐี ส่วนแม่เองก็จะได้นั่งกินนอนกินเป็นคุณนาย ดีดีดี นางหนูคนนี้ วาสนาดีจริงๆ ยายมนคนบ้าทั้งพูดไปและร้องไห้ไป อีกทั้งพูดยังบ่นพึมพำ พูดถึงแต่ลูกสาวและผัวของตนเอง วาสนานางหนูคนนี้มันดีจริงๆ ส่วนฉันมีแต่เรื่องไม่ดี ลูกสาวก็จากไป ผัวก็จากไป พวกมันน่ะเห็นแก่ตัว ทิ้งฉันให้อยู่คนเดียว ช่วยไปตามลูกตามผัวกลับมาหาฉันทีได้ไหม มันไปตั้งนานแล้ว ยังไม่กลับมาสักที ช่วยฉันทีนะแม่หนู ไปกันเถอะลูก อย่าไปฟังแกเลยนะ ยายมนแกเป็นบ้า ใครๆก็รู้ แม่ได้ข่าวมาว่า แกเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว ท้วงคนนั้นคนนี้ไปทั่ว จนชาวบ้านเขากลัวแกหมดแล้ว แม่รู้จักด้วยหรือจ๊ะ น่าสงสารจังเลยนะจ๊ะ ไม่เห็นน่ากลัวอย่างที่เขาว่าเลย ช่างมันเถอะลูก อย่าไปสนใจแกเลยนะ แล้วรีบๆไปห่างจากแกดีกว่า เข้าไปทำบุญกันเถอะนะลูกนะ เดี๋ยวจะสายเอา เกดก็ได้เข้าวัดไปทำบุญกับแม่ของตน แต่เกดนั้นก็ยังสงสัย และอยากจะรู้เรื่องราวความเป็นมาของยายมนคนบ้า เกดได้แต่ถามแม่ของตนเกี่ยวกับเรื่องของยายมนคนนี้ แต่ผู้เป็นแม่ก็ได้แต่บ่ายเบี่ยงไม่ยอมพูดถึงเรื่องของแกให้หญิงสาวได้ฟังเลย ณ ตลาดสด ครอบครัวพวกแก มีแต่คนโกงคนอื่น ต่อไปครอบครัวพวกแก มีแต่ความไม่ดี อัปมงคลมาเยือน <laughs> พวกคนโกงอย่างพวกแก ยืนอยู่ได้ยังไง ทำไมเจ้าหน้าที่ทางการ ไม่มารีบจัดการคนอย่างพวกแก เอาลูกเอาผัวข้าคืนมา <laughs> เอาลูกเอาผัวข้าคืนมา ใหญ่นี่นี่ เจ้าหมู เอ็งมาเอายายมนคนบ้าออกไปที ปากไม่ดีอัปมงคลต่อชีวิตฉัน แหม มาว่าครอบครัวฉัน มาแช่งกันชัดๆ รีบเอาไปไกลๆเลยนะ แล้วอย่าให้มาวุ่นวายอีกเป็นอันขาด ยายมน แกจำไว้ด้วยนะ ว่าเลิกมาวุ่นวายกับพวกฉันได้แล้ว ไม่เช่นนั้น ฉันจะส่งแกให้ไปไกลๆ แล้วไม่กลับมาที่นี่อีก เจดาเคียงหมูทั้งด่าและชี้หน้าว่ายายมน อีกทั้งยังใช้ลูกน้อง พาตัวของแกออกไปให้พ้นจากตลาดทันที แม่ นั่นเขามีเรื่องอะไรกันจ๊ะ ทำไมยายคนนั้นถึงถูกลูกน้องของเจดาดึงออกไปจากตลาดละจ๊ะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แม่ได้ยินมาว่านี่แหละยายที่ชื่อยายมน ที่เขาว่าแกเป็นบ้า แกชอบไปชี้หน้าด่าคนนู้นคนนี้ทักท้วงไปทั่ว ว่าจะต้องเจออย่างนั้นอย่างนี้ สงสัยคงจะทักท้วงเจ๊แกแรงไปหน่อย เจ๊ด่าแกเลยไม่ยอม แล้วให้ลูกน้องพายายมนออกไปจากตลาด ยายคนนี้คือยายมน ใบตองจะตามไปดู แม่เฝ้าร้านก่อนนะจ๊ะ อย่าไปเลยใบตอง อย่าไปยุ่งเรื่องของเขา ใบตองไม่ยอมฟังในสิ่งที่แม่พูด ได้แต่รีบตามออกไป ว่าลูกน้องของเจ๊ดาจะพายายมนไปไว้ที่ไหน ด้วยความสงสัยจึงรีบไปทันที สวัสดีจ้าป้าติ๋ม อ้าววันนี้ใบตองไม่มาด้วยเหรอจ๊ะ มาจ้าหนูเกดแต่ออกไปเมื่อกี้นี่เอง หนูเกดช่วยตามไปดูให้ป้าหน่อยสิจ๊ะ ลูกคนนี้ชอบสอดส่องเรื่องของชาวบ้านจริงๆ นี่มันเรื่องอะไรกันหรือจ๊ะป้าติ๋ม ใบตองก่อเรื่องอะไรอีกเหรอจ๊ะ ก็ใบตองนะสิ เห็นลูกน้องของเจดาพายายมนคนบ้าออกไปจากตลาด ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละ จึงรีบตามไปดู ป้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ จะไปอยากรู้เรื่องของเขาอะไรกันนักหนา เกดช่วยตามไปดูให้ป้าหน่อยสิลูก ได้เลยจ้า เดี๋ยวเกดจะรีบตามใบตองไปนะจ๊ะ หลังจากนั้นไม่นานนัก
จำเอาไว้ด้วยนะยายมน ถ้าแกไม่อยากไปอยู่กับลูกกับผัว ก็อย่ามาวุ่นวายกับเจดาอีก ไม่งั้นฉันนี่แหละ จะส่งแกไปอยู่กับลูกกับผัว จำใส่กระบาลไว้
เอาลูกเอาผัวฉันคืนมา พวกคนไม่ดี ฉันขอสาปแช่งให้พวกแกมีแต่ความอับประมงคล เจอแต่เรื่องวอดวาย คนไม่ดีอย่างพวกแกจะต้องจบไม่สวยแน่
<laughs>
ทำไมยายมนถึงได้ไปสาปแช่งเจดาเขานะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ และไม่นานนัก มาทำอะไรอยู่ตรงนี้จ๊ะ แม่นักสืบ อุ๊ย มาไม่ให้สู้ไม่ให้เสียง ตกอกตกใจหมดเลย ก็ป้าติ๋มให้ฉันมาตามใบตองนะสิ แหม กว่าจะหาตัวเจอนะ แม่ยอดนักสืบ กลับกับฉันเดี๋ยวนี้เลย มาทำอะไรตรงนี้ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ เกด ฉันสงสัยว่าทำไมยายมนถึงต้องสาปแช่งเจดา ฉันว่ามีอะไรจะต้องเกี่ยวข้องกันแน่ๆ ฉันได้ยินยายมนพูดถึงลูกกับผัวของเขาด้วย ได้ยินแต่ว่าเอาลูกเอาผัวฉันคืนมา แกว่ามันแปลกๆไหม เอ๋ แต่ฟังดูแล้วก็แปลกๆอย่างที่เธอพูดนะ วันก่อนฉันไปทำบุญ ยายมนแกก็พูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน อ้าว แกเคยเจอกับยายมนแล้วเหรอ เกด ฉันก็เพิ่งจะเคยเห็นแกครั้งแรกเหมือนกันก็วันนั้นนั่นแหละ ยายมนแกเดินมาชน แถมแกยังทักท้วงฉันอีกนะ ยายมนแกทักท้วงเธอว่าอะไรอ่ะ มันดีหรือไม่ดี ดีสิใบตอง ยายมนแกบอกว่า ฉันน่ะวาสนาดีจะได้ผัวรวยเป็นมหาเศรษฐี แถมแม่ฉันจะได้นั่งกินนอนกินเหมือนคุณนายเลยล่ะ พูดแล้วฉันรู้สึกขำน่ะ คนอย่างฉันเนี่ยนะ จะมีวาสนาได้ผัวเป็นมหาเศรษฐี ถ้าเป็นจริงอย่างที่ยายมนพูดก็ดีนะสิ ดีจัง ถ้าเป็นจริงขึ้นมานะ แกอย่าลืมเพื่อนคนนี้ด้วยล่ะ คุณนายเกต แหม จ้าเพื่อนรัก ว่าแต่ป้าติ๋มให้มาตามแกน่ะ ฉันว่าเรารีบกลับกันเถอะ ป้าติ๋มแกเป็นห่วง เดี๋ยวแกก็ไม่สบายใจเอาเปล่าๆนะ จากนั้นทั้งคู่ก็กลับไป และก็พูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับยายมนคนบ้า ความสงสัยของใบตองเขาจึงได้พูดคุยกัน จริงๆแล้วเกดก็ได้เล่าให้ใบตองฟังว่าแม่ของเธอนั้น เหมือนจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความลับของยายมน แต่แม่ของเกดนั้นก็ไม่ยอมพูดให้ฟัง ทำให้ใบตองอยากจะรู้และอยากจะไปบ้านของเกดทันที เพื่ออยากจะรู้เรื่องของยายมน เมื่อสัปดาห์หนึ่งผ่านไป ณ บ้านของเกด สวัสดีจ้าใบตอง แหมวันนี้มาแต่เช้าเลยนะ ทำไมไม่ชวนป้าติ๋มมาด้วยล่ะ ฉันลองชวนดูแล้ว วันนี้แม่ไม่ว่าง เห็นว่าวันนี้ต้องตัดใบเตยให้ลูกค้า ลูกค้าน่าจะเข้ามาเอาช่วงสายๆ แม่ก็เลยรอลูกค้านะจ๊ะ อ้าว ใบตอง สวัสดีจ้า วันนี้แม่ติ๋มไม่มาด้วยเหรอ สวัสดีค่ะคุณป้า วันนี้แม่ของใบตองไม่ว่างเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้มาด้วย เข้าบ้านก่อนสิลูก เห็นเกดบอกว่าวันนี้ใบตองจะมาหาป้า ป้าก็เลยรีบทำกับข้าวไว้รอ เข้ามาก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้กินข้าวกินปลาพร้อมกัน จากนั้นทั้งสามก็ได้เข้าไปรับประทานอาหารพร้อมกัน ระหว่างกินข้าว ใบตองก็ได้พูดขึ้นกับแม่ของเกดถึงเรื่องราวของยายมน แต่แม่ของเกดนั้นก็ไม่อยากจะพูดเรื่องราวของยายมนสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องแพ้พ่ายคนอย่างใบตองที่อ้อนวอนอยากจะรู้อยากจะเห็น แม่ของเกดจึงได้เล่าเรื่องราวของยายมนให้ใบตองและเกดฟัง ย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายปีก่อน ทุกคนในหมู่บ้านก็ต่างฮือฮาเรื่องหมอดูชื่อดัง ที่แม่นดังตาเห็น หมอดูคนนั้นก็คือยายมนนั่นแหละ ป้าเองก็ได้ยินมาว่า ใครไปดูดวงกับยายมนไม่ว่ายายมนจะทักท้วงอะไรขึ้นมาก็เป็นจริงซะหมดทุกเรื่อง บางคนก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปดู เพราะกลัวจะเจอกับเรื่องไม่ดี เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ เหตุการณ์วันนั้น นี่ยายมนช่วยดูดวงให้ฉันหน่อยสิ อนาคตของฉันจะมีวาสนาเป็นมหาเศรษฐีหรือไม่ เจดาได้ไปดูดวงกับยายมนในวันนั้น ไหนเอ็งลองเอามือสองข้างมาให้ข้าดูหน่อย เฮ้ย วาสนาเอ็งทำไมมันมืดมิดอย่างนี้ เอ็งจะเสียของรักของเอ็งมากที่สุดสองอย่าง ข้าก็ไม่อยากจะพูด เดี๋ยวเอ็งจะคิดมากไปกว่านี้ ฉันจะเสียของรักอะไรยายมน ไหนลองเล่ามาสิ ฉันว่าไม่ใช่แล้วละมั้ง คนอย่างฉันนะเหรอวาสนาดีจะตาย ของที่ฉันรักสองอย่างก็มีแต่ผัวกับลูก ไม่จริงหรอก ฉันจะเสียผัวเสียลูกไปได้ยังไง ยายมนลองดูดีๆสิ ตัวของยายมนในวันนั้นจึงได้พูดขึ้นกับเจดาเจ้าของเขียงหมูว่า เท่าที่ฉันดูผัวของเองมีชู้ ที่มันไม่ชอบเข้าบ้านบ่อยๆ ก็เพราะว่าอยู่กับชู้ของมัน ส่วนลูกของเองก็ทำเรื่องไม่ดีต่างๆเกิดการแย่งชิงทำร้ายกัน จนกระทั่งในที่สุดก็ต้องจากไป โอ๊ยฉันไม่ดงไม่ดูมันแล้วไม่จริงหรอกอย่ามามั่วนะ แกน่ะเป็นหมอดูที่ชอบโกหกคนอื่นก็เป็นได้ คนในหมู่บ้านเขาจึงหลงเชื่อเอาเงินมาให้แกใช่ไหมล่ะผัวกับลูกของฉันนิสัยไม่ได้เป็นอย่างที่แกพูดสักหน่อยอย่ามาใส่ร้ายกันนะ ฉันจะเป่าประกาศให้คนในหมู่บ้านบอกว่าแกเป็นคนไม่ดีโกหกชาวบ้าน จะให้ฉันพูดถึงแกด้วยไหมล่ะยายดา ส่วนแกนะ จะถูกลูกน้องหักหลัง เรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ เรื่องราวมันก็เป็นเช่นนี้ เจดานะเขารับไม่ได้ในสิ่งที่ยายมนแกทักท้วง ที่จริงแล้วยายมนเขาก็ทักท้วงถูกด้วยนะลูก เพราะแต่ก่อนน่ะแม่เคยเห็นสามีของเจดาไปกับผู้หญิงที่ไม่ซ้ำหน้าเลย ส่วนลูกของเขาแม่เองก็เห็นชอบไปแอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆไม่ดีทำเรื่องไม่ดีต่างๆจนแม่ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน แต่แม่ก็ไม่กล้าไปดูด้วยตัวเองหรอก เพราะเกิดถ้าถูกทักท้วงขึ้นมาไม่ดี กลายเป็นว่าแม่จะเสียขวัญหมด มีหน้าล่ะวันก่อนใบตองเห็นลูกน้องของเจดาพาตัวยายมนออกไปแล้วก็ต่อว่าเพราะอย่างนี้นี่เองแล้วยายมนเขามีลูกมีผัวไหมจ๊ะ ใบตองยายมนน่ะเขามีสามีและลูกสาวที่น่ารักมาก สามีของเขาก็เป็นคนดีนะ แต่ป้าได้ยินว่ามีคนไม่ดีต่างๆกลุ่มโจรเข้าบ้านแล้วทำร้าย สามีและลูกของเขาถึงแก่ชีวิตกันหมด ทุกวันนี้ยังจับตัวโจรไม่ได้เลย ใครกันนะจิตใจช่างร้ายกาจยิ่งนักก็เพราะแบบนี้แหละยายมนแกจึงรับไม่ได้แล้วกลายเป็นคนเสียสติไงลูก โธ่น่าสงสารจังเลยนะจ๊ะแม่ จริงๆแล้วชีวิตของยายมนแกก็น่าสงสารมากเลยนะจ๊ะเสียทั้งลูกเสียทั้งผัวเป็นใครใครก็รับไม่ได้ทั้งนั้นแหละจ้า ใบตองชักอยากรู้แล้วละสินะว่าใครกันนะที่เป็นคนทำร้ายลูกและสามีของยายมน เรื่องนี้ใบตองจะต้องสืบให้ได้เลยจ้ะ นี่มันจะดีเหรอใบตองมันเสี่ยงเกินไปนะสำหรับผู้หญิงอย่างเธอฉันว่าเธออย่าไปยุ่งเรื่องของยายมนแกดีกว่านะ ใช่จ้ะใบตอง ป้าว่าใบตองอย่ายุ่งเรื่องของเขาจะดีกว่าป้าว่ามันอันตรายและเสี่ยงมากนะเชื่อป้าเถอะ ใบตองเมื่ออยากรู้อยากเห็น เธอจึงไม่ยอมฟัง เพราะเธอคิดอย่างเดียวว่าจะต้องรู้ความจริงให้ได้ นิสัยของหญิงสาวนั้น มักจะชอบอยากรู้ และอยากหาความจริง ถึงแม้ว่าแม่ของเกดและตัวเกดเอง ทั้งสองจะพยายามพูดเพื่อไม่ให้ใบตองทำเช่นนั้น แต่หญิงสาวก็ไม่ยอม จนทั้งสองแม่ลูกก็ต้องร่วมมือกัน เพื่อที่จะสืบหาความจริงช่วยเหลือยายมนอีกด้วย ในเช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสามได้ไปตามหายายมนที่บ้าน ก็พบว่าตัวของแกนั้น นั่งกอดรูปถ่ายของครอบครัว จึงไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปหายายมนในบ้านทันที ยาย ฉันขอเข้าไปหน่อยนะจ๊ะ พวกแกมาดูดวงกันเหรอ เข้ามาก่อนสิ เกดฉันว่ายายมนแกพูดจาเหมือนคนปกติ ไม่เหมือนคนบ้าเลยนะเธอว่าไหม จริงด้วยสิใบตอง ฉันก็คิดเหมือนเธอเลย นี่พวกเธอสองคนที่เดินชนฉันที่วัดนี่ ฉันจำได้ อีกไม่กี่วันแล้วสินะ ลูกสาวเธอจะได้พบเจอคนดีๆ มหาเศรษฐีร่ำรวยวาสนาแท้ๆ พวกเขารวยและดีจริงๆ แต่ที่เขาเข้ามาหาแม่หนูก็ไม่ต้องตกใจไปนะ เพราะเขาตามหารักแท้ ถ้าแม่หนูตกลงปลงใจนะ จะสบายไปตลอดชีวิต เชื่อยายนะ จ้ายาย ขอบใจนะจ๊ะที่ทักท้วงเรื่องของลูกฉันในทางที่ดี ฉันขอให้เป็นจริงด้วยเธอ แต่ที่ฉันมาวันนี้ไม่ได้มาดูดวงหรอกนะจ๊ะ อ้าว แล้วไม่มาดูดวงมาทำอะไรกันล่ะ ใบตองพูดแทรกขึ้น ยาย ยายจ๋า ยายพูดจาเหมือนไม่ใช่คนสติฟันเฟื่องเลยนะจ๊ะ ยายไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมจ๊ะ ถ้าฉันเดาไม่ผิด นางหนูคนนี้ไหวพริบดี ฉลาดดูคนออก สิ่งที่หนูเห็นมันก็เป็นอย่างที่หนูคิดนั่นแหละ ยายเป็นคนปกติเหมือนหนูนั่นแหละลูก หนูว่าแล้วเชียว แล้วทำไมในตลาดวันนั้น ยายถึงทำตัวเหมือนกับคนสติสตางค์ไม่ดีละจ๊ะ หนูเห็นยายไปชี้หน้าว่าเจ๊ดาที่เขียงหมูแล้วเห็นว่าลูกน้องของแกพาตัวยายออกมา ลูกน้องของเจ๊ดาเขาพูดว่ายายท่าทางน่ากลัวมากเลยจ้ะ ในเมื่อเองกล้าถามฉันก็กล้าจะตอบ ฉันก็แค่อยากจะให้ทุกคนรู้ว่า เจ๊ดามันเป็นคนไม่ดี ฉันรู้มาตลอดว่าเจ๊ดามันสั่งลูกน้อง ขึ้นมาขโมยเอาของบ้านฉัน แล้วทำร้ายลูกกับสามีของฉันจนถึงแก่ชีวิต
แล้วมันก็รับไม่ได้ที่ฉันรู้เรื่องราวทั้งหมดอีกทั้งฉันยังไปได้ยินเจดามันสั่งลูกน้องให้มาจัดการฉันด้วยความที่ต้องเอาตัวรอดฉันก็เลยแกล้งกลายเป็นบ้าจึงมีชีวิตรอดอยู่ถึงทุกวันนี้นี่แหละหนู
ว่าแล้วเชียว ใจดำอำมหิตยิ่งนักฉันว่าเรื่องนี้ต้องถึงเจ้าหน้าที่ทางการนะยาย เอาอย่างนี้ไหมจ๊ะพวกฉันอาสาช่วยยายเอง ใช่จ้ะยายเดี๋ยวใบตองจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ทางการ ให้จับพวกมันนะจ๊ะ ยายมีหลักฐานอะไรไหมจ๊ะที่จะเอาผิดพวกมันเข้าตาราง
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกแม่หนู เวรกรรมมันจะจัดการเล่นงานพวกมันในไม่ช้า เจดามันจะมีเรื่องขัดใจกับลูกน้อง เรื่องเงินเงินทองทอง มันไม่เข้าใครออกใคร เดี๋ยวพวกมันต้องจัดการกันเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่เชื่อพวกเองก็คอยดูก็แล้วกัน กรรมที่ใครเคยก่อเอาไว้ในทางที่ไม่ดี ไม่ใช่ว่ากรรมนั้นมันจะไม่คืนสนองหรอกนะ แต่มันมีเวลาของมัน
เวลาผ่านไปหลายอาทิตย์ณตลาดสดผู้คนผ่านไปมาจับจ่ายใช้สอย นี่ยายหน่องแกได้ยินข่าวไหมว่าเจดากับลูกน้องขัดใจกันเรื่องเงินเงินทองทอง ถึงขั้นทำร้ายกันเองนะฉันก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจดาจะเลี้ยงเสือเลี้ยงตะเข้ไว้สุดท้ายก็มาลอบกัดจนตัวเองก็ไม่รอด ฉันได้ยินสิยายอิมข่าวออกจะดังขนาดนั้นนี่แหละนะชีวิตคนเราไม่แน่นอนจริงๆป้าอิ่มจ๊ะ เมื่อกี้ป้าอิ่มว่าอะไรนะจ๊ะใครทำใครหรือจ๊ะ อ้าวใบตองไม่รู้ข่าวหรือจ๊ะว่าในตลาดนะเขามีเรื่องอะไรกัน ก็เจดากับลูกน้องน่ะสิมีปัญหาขัดใจกันเรื่องเงินเงินทองทอง ถึงขั้นทำกันเองจนทั้งคู่ก็ถึงแก่ชีวิตนะณบ้านของเกต เกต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 อยู่ไหมแม่แม่อยู่ไหมจ๊ะมีใครอยู่บ้านไหมจ๊ะเปิดประตูให้ใบตองหน่อยจ้า
อ้าวใบตองมีอะไรลูกหน้าตาตื่นเชียวตะโกนเสียงดังลั่นตกอกตกใจหมด
ใบตองจะมาบอกแม่กับเกดว่าเจดากับลูกน้องจากโลกนี้ไปแล้วนะจ๊ะ
หาตาเถน จริงเหรอ เพิ่งได้ข่าวมาว่าขัดแย้งกันแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจริงๆนี่แหละนะเวรกรรมมันย้อนคืนสนองแท้ๆ
อ้าวใบตองเป็นจริงหรือนี่เข้าบ้านก่อนสิฉันก็มีข่าวดีจะบอกเธอด้วยนะ ข่าวดีอะไรเหรอ อยากจะรู้ก็เข้าไปดูสิจ๊ะ แม่ของเกดพูดไปพลางกับยิ้ม นี่แต่งตัวซะสวยเชียวจะไปไหนหรือจ๊ะคุณเพื่อน วันนี้ฉันมีนัดนะจ๊ะ มีนัดกับใครที่ไหนหรือจ๊ะ หรือว่า ฮะ สิ่งที่ยายมนพูดเป็นจริงหรือจ๊ะ ว้าว นี่แสดงว่าเพื่อนฉันกำลังจะมีข่าวดีใช่ไหม ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้าใบตอง ก็แค่นัดดูตัวกันเฉยๆน่ะ ยังไม่ถึงขั้นมีข่าวดีอะไรหรอก ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ นะนะ ใช่จ้าใบตอง ไปเป็นเพื่อนเกดหน่อยนะเผื่อมีอะไรไม่ดี หนูจะได้ช่วยดูแลเกดให้ป้าด้วย แหม คุณป้าพูดเหมือนกับว่าใบตองจะเป็นเกราะคุ้มกันให้กับเกดนะคะ แหมก็หนูบึกบึน แข็งแรงขนาดนี้ แถมหนูเป็นคนว่องไวฉลาด ป้าเชื่อว่าหนูจะดูแลลูกสาวป้าได้ <laughs> เมื่อเวลาผ่านไปเกดได้เจอเนื้อคู่อย่างที่ยายมนได้ทักท้วงเอาไว้ เกดได้แต่งงานกับเศรษฐีที่ร่ำรวย ชีวิตของเธอกับแม่สุขสบายมาก แม่ของเกดและตัวของเธอเอง จึงได้ไปหายายมน และได้ขอให้ตัวของแกนั้น ตั้งสำนักหมอดูขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เกดและแม่พร้อมจะช่วยเหลือ ไม่ว่าจะขาดตกบกพร่องอะไรทั้งคู่ก็จะคอยสนับสนุน แต่ก็ขอให้ดูให้ชาวบ้านเพื่อแค่เป็นแนวทาง ไม่อยากให้ชาวบ้านงมงายกับเรื่องราวเหล่านี้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ใบตองได้ไปหายายมนที่สำนักดูดวง สวัสดีจ้ายายมน อ้าวหนูใบตองสวัสดี มาแต่เช้าเลย วันนี้มาดูดวงเหรอจ๊ะ แล้วหนูเกดไม่มาด้วยเหรอ ใครว่าเกดไม่มาละจ๊ะ มีใบตองที่ไหนก็ต้องมีเกดที่นั่นละจ้ะยายมน อ้าวยายเกดมาได้ไง อย่าบอกนะว่าเธอแอบตามฉันมาน่ะ แหม ก็ฉันไปหาเธอที่บ้าน ป้าติ๋มบอกว่าเธอไม่อยู่บ้าน ก็เลยให้ฉันมาดูว่าเธอมาบ้านยายมน ฉันก็เลยรีบตามมายังไงละจ๊ะ แหมวันนี้แอบมาดูดวงคนเดียวเลยนะ ไม่ชวนกันบ้างเลย ใครจะกล้าชวนคุณนายเศรษฐีละจ๊ะ พอได้แฟนก็ทิ้งเพื่อนเลยนะ เอ๋ ใครบอกว่าฉันทิ้งเธอ ก็ฉันไปหาเธอแล้วไง เธอไม่อยู่บ้านเอง ก็เลยตามมานี่ไงจ๊ะ เยมนจ๊ะ ฉันชักอยากจะรู้แล้วสิ ว่าดวงของใบตองจะเป็นยังไงนะ ได้เลยหนูใบตอง ส่งมือมาให้ยายดูสิ จากนั้นใบตองก็ได้ส่งมือทั้งสองข้างให้ยายมนดู ยายมนจึงได้ทักใบตองว่า แม่ ดวงของใบตองก็ดีเหมือนเกดนะ ดวงดีเหมือนกันทั้งคู่ แต่ใบตองจะได้แต่งงานและมีลูกทันที สามีรวย แต่ ยายมนดูดวงให้ใบตอง และร้องไห้ไปด้วย ตัวของแกน้ำตาไหลไม่หยุด ใบตองและเกดก็ได้ถามขึ้นไปว่า ตัวของยายมนร้องไห้ทำไม ลูกของใบตองจะเป็นลูกสาวของฉันกับชาติมาเกิด วันไหนที่ใบตองคลอดลูก ยายมนคนนี้ขอให้ได้เห็นหน้าหลานด้วยนะ ยายมนพูดไปพลางกับร้องไห้ ใบตองและเกดก็ได้ปลอบใจ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ใบตองได้แต่งงานกับชายหนุ่มเศรษฐี และเธอก็ได้คลอดลูกสาวออกมา หน้าตาคล้ายกับลูกสาวของยายมนอย่างที่ยายมนพูด เมื่อหญิงชราเห็นแล้วก็รู้สึกดีใจ เหมือนตนได้ลูกสาวกลับมาอีกครั้ง สิ่งที่ยายมนดูดวงให้ใบตองกับเกดนั้น เป็นจริงอย่างกับตาเห็น ตัวของหญิงชรานั้น แท้จริงเป็นหมอดูที่แม่นดั่งตาเห็นจริงๆ จนผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันยกยอและสรรเสริญ ให้ยายมนเป็นหมอดูตาทิพย์ แต่ถึงอย่างไรเสียตัวของยายมนก็ได้แต่บอกว่า การดูดวงเป็นเพียงแนวทางชีวิต ข้อไหนที่ควรระวังก็แค่ป้องกันไว้ แต่ข้อไหนที่ไม่ดีก็ไม่อยากให้คิดไปไกล อยากให้ทุกคนนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมเสมอนั่นเอง นิทานจบแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้เขียนแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
ถ้าทุกท่านชอบนิทานดีๆในแบบฉบับของนิทานลูกส้มเรา และถ้าอยากสนับสนุนกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องนิทานลูกส้ม สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ